จะเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือหัวชาร์จแบตในรถยนต์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหัวชาร์จแบตแบบที่เสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับ สามารถชาร์จได้ทั้ง Type C แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะครับ ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยชึบอันนี้เป็นลักษณะของหัวชาร์จแบตในรถยนต์นะครับของ ZTEC นะครับเป็นหัวชาร์จแบตกับที่เสียบบุหรี่นะครับผมหัวเนี่ยจะมีแบบสองหัวนะ จะเป็นหัวแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็หัวแบบ Type C นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีที่ดึงออกด้วยนะเนี่ยเวลาจะดึงเก็บนะครับ เราก็ดึงหัวตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ดึงออกมาจากช่องเสียบบุหรี่ได้เลย หัวก็เล็กแค่นี้เองนะครับผมพกพาสะดวกนะครับ อันนี้เป็นหัวแบบรุ่นใหม่เลยนะ เป็นรุ่นแบบชาร์จเร็วนะครับ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จให้ดูนะครับว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทรถก่อน เสียบเข้าไปที่ช่องจุดบุหรี่ได้เลยนะครับ ปึ๊บเข้าไปจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับผมพร้อมใช้งานแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่หัว Type C ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอหัวชาร์จนะครับไปเสียบที่โทรศัพท์ก่อนนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับไปเสียบที่หัวชาร์จได้เลยนะครับ ที่ช่อง Type C ชึบ นี่แบตเตอรี่เข้านะครับ แล้วก็ช่องเสียบแบบ ยู เอส บี นะครับ เสียบสายเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวจะเสียบชาร์จไมโครโฟนให้ดูนะครับ พอดีใช้มือเดียวนะ อ่านี่นะครับผมแบตเตอรี่เข้านะครับชาร์จได้พร้อมกันทั้งสองอุปกรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เสียบทาง ยู เอส บี หรือว่าทาง Type C นะครับ และถ้าหากเราต้องการจะเก็บนะครับ เราแค่ปลดห่วงลงมานะครับ แล้วก็ดึงนะครับปึ๊บ ท่านใดกำลังมองหาหัวชาร์จแบตในรถยนต์นะครับ แนะนำอันนี้เลยนะครับ ของ ZTEC นะครับ เป็นหัวแบบชาร์จเร็วด้วยนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกแบบนี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ